สวัสดีครับ กลเม็ดเกร็ดบริหารในวันนี้ ผมผอ.พิษณุศรีพล อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรี มีเรื่องมาเล่าให้ฟังนะครับว่า ตัวผมเองเนี่ยบริหารโรงเรียนจากเด็กประมาณ สามร้อย คนในปีแรกนะครับ ใช้เวลา ห้า ปีทำเด็กจาก สามร้อย เป็น สามพัน สามพัน กว่าคนนะครับ ก็ก็ถือว่าเป็นโรงเรียนที่ประสบความสำเร็จทางด้านปริมาณในขณะที่ภาวะจำนวนประชากรลดลงอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรีเป็นโรงเรียนสวนกระแสที่เด็กน้อยแต่ว่าเราเด็กขึ้นทุกปีจนปัจจุบันมีเด็กประมาณ สามพัน กว่าคน ผมมีเคล็ดลับอยากจะมาเล่าให้ฟังว่า ผมใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่าวัฒนธรรมองค์กรกินกลยุทธ์เป็นอาหารเช้านะครับวัฒนธรรมองค์กรกินกลยุทธ์เป็นอาหารเช้าเนี่ยหมายความว่าผมบริหารโรงเรียนแบบมีกลยุทธ์ป้อนให้ครูกินเป็นอาหารเช้าตลอดเวลา นึกถึงคนที่ไม่ได้ทานอาหารเช้านะครับ คนที่ไม่ทานอาหารเช้าเนี่ยก็จะมีภาวะหิวแล้วก็ร่างกายไม่ไม่สมบูรณ์ในการจะทำงานได้ทั้งวัน วัฒนธรรมองค์กรก็เช่นเดียวกันครับ วัฒนธรรมองค์กรเราจะพาครูทำอะไรก็แล้วแต่เราต้องมีกลยุทธ์ กลยุทธ์แต่ละช่วงเวลาเนี่ยมีความจำเป็น ยกตัวอย่างเช่น ตอนที่ผมเปิดโรงเรียนใหม่ๆเนี่ยมันเป็นโรงเรียนที่ประกาศจัดตั้งใหม่ ในช่วงเปิดโรงเรียนใหม่ๆ เรามีกลยุทธ์เป็นอาหารเช้าให้ครูในช่วงนั้นว่า โรงเรียนของเรามีธีมก้าวใหม่ที่ไกลกว่าพัฒนาเหนือมาตรฐาน ธีมนี้ก็จะเป็นกลยุทธ์เพื่อจะพาครูให้รู้ว่าถึงแม้เราจะเป็นโรงเรียนใหม่ แต่ว่าเป็นโรงเรียนใหม่ที่ก้าวไกลกว่าและก็มีมาตรฐานที่สูงกว่ามาตรฐานทั่วๆไป หลังจากนั้นเราก็ปรับกลยุทธ์ใหม่เป็นโรงเรียนอารมณ์รีสอร์ทสุดยอดนวัตกรรม หมายความว่าพอพ้นช่วงก้าวใหม่ที่ไกลกว่าไปแล้ว เราก็จะมีช่วงของทำโรงเรียนให้เป็นสถานที่ร่มรื่น เป็นโรงเรียนอารมณ์รีสอร์ทให้เด็กอยากมาโรงเรียน กลยุทธ์เหล่านี้เราจะปรับไปตลอดเวลา ตามช่วงเวลาของ ของโรงเรียนในในแต่ละช่วง เพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกเพื่อนผู้บริหารรุ่นใหม่ๆว่าการบริหารโรงเรียนเนี่ยเราควรจะมีกลยุทธ์ ป้อนให้ครู เป็นอาหารเช้าอยู่เป็นช่วงๆเวลา จะทำให้องค์กรมีความกระตือรือร้นและก็มีเป้าหมายที่จะไปร่วมกันนะครับอย่าลืมนะครับ วัฒนธรรมองค์กรกินกลยุทธ์เป็นอาหารเช้าครับ